คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
โอเคครับ ก็ต้องขอสวัสดีชาว 45 นาทีทุกท่านเลยนะครับ นี่คือการวิเคราะห์สกอร์ฟุตบอลสูงครึ่งแรก 45 นาที by Steve นะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะพาไปตัวของผมวันนี้นะ เราไปสรุปผลตัวที่ให้ไปเมื่อคืนก่อนกันก่อนนะครับ ก็ตัวที่ให้ไปนะยูฟ่ายังลีกเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับ เป็นการเปิดบ้านของดอมซาเล่ U19 รับการมาเยือนของยังบอย U19 คู่นี้เนี่ยยิงครึ่งแรกไปนาทีที่ 30 นะครับ ก็ยิงครึ่งแรกนาทีแบบนี้ก็กินสิครับ ครึ่งหลังนะครับยิงเพิ่มไปอีก 3 ลูกนะ จบเกมเนี่ยจบไปที่สกอร์ 2-2 นะครับ ยิง 4 ลูกนะตัวที่ให้ไปนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจเข้ากลุ่มนะครับ ก็แอดมาได้เลยนะ ที่ @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มของเราเนี่ยก็จะมีการวิเคราะห์ฟุตบอลนะ มีการแจกเทคนิคต่างๆให้นะครับ แล้วก็มีการเชียร์บอลกันเกือบตลอดทั้งวันเลยนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็แอดมาได้เลยนะ ต่อไปเราไปสรุปผลงานรวมในกลุ่มเมื่อคืนกันหน่อยครับ ก็ผลงานรวมในกลุ่มเมื่อคืนก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าอยู่ในแดนบวกนะ โอเคครับ พาไปตัวของผมวันนี้นะ วันนี้เราพาไปกันที่ลีกฮอลแลนด์นะครับ เวลาตีหนึ่งเป็นการเปิดบ้านของ Heracles Almelo รับการมาเยือนของ DE Graafschap คู่นี้เนี่ยราคาเนี่ยเปิดมาที่ต่อ 0.75 นะครับ ราคาพูถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย 1.70 ถ้าเสมอจ่าย 4.00 ถ้าเยือนชนะจ่าย 4.33 ราคาสูงเนี่ยเปิดมาที่ 3 ลูกนะครับ ก็ราคาพู 1.70 ของบอลที่ต่อ 0.75 เนี่ยเป็นราคาใกล้เคียงนะครับ ที่บ่งบอกได้ว่าทีมต่อเนี่ยจะสามารถเอาชนะราคาไปได้นะครับ ต่อไปเราไปดูกันที่ราคาไหลหน่อยครับ คู่นี้เนี่ยราคาไหลลงเหลือต่อ 0.5 นะ ราคาพูถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย 1.85 ถ้าเสมอจ่าย 3.75 ถ้าเสมอจ่าย 4. ขออภัยครับ ถ้าเยือนชนะจ่าย 4.00 ราคาสูงเนี่ยไหลลงนะครับ เหลือ 2.75 นะ ก็ราคาพู 1.85 ของบอลที่ต่อ 0.5 เนี่ย เป็นราคาที่บ่งบอกได้ว่าทีมต่อเนี่ยจะสามารถเอาชนะราคาไปได้นะครับ ทีนี้เราพาไปดูกันที่สถิตินะครับ สถิติการเจอกันของคู่นี้ 10 นัดหลังสุดเนี่ย ต้องบอกว่าค่อนข้างสวยเลยนะ เคยจบ 0-0 ครึ่งแรกแล้วไปยิงครึ่งหลัง 1 ลูกเนี่ยแค่นัดเดียวนะครับ ส่วนอีก 9 นัดที่เหลือเนี่ยเป็นการยิงครึ่งแรกทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้เราพาไปดูกันที่สถิติ 10 นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านกันหน่อยครับ 10 นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านเนี่ยต้องบอกว่าสวยงามมากนะครับ เป็นการยิงครึ่งแรกเนี่ยไป 8 จาก 10 นัดหลังสุดนะ ส่วนอีก 2 นัดที่เหลือเนี่ยก็ ไปยิงครึ่งหลังเกิน 2 ประตูนะครับ เป็นทีมที่ยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ ทีนี้เราไปดูกันที่สถิติทีมเยือนกันหน่อยครับ ทีมเยือน 10 นัดหลังสุดเนี่ยเคยจบ 0-0 ครึ่งแรกแล้วไปยิงครึ่งหลัง 1 ลูกเนี่ย 2 นัดนะ ส่วนอีก 8 นัดที่เหลือเนี่ยเป็นการยิงครึ่งแรกทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้เราพาไปดูกันที่ตารางคะแนนครับ เฮราเคิลอัลเมโลเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับ 1 เลยนะครับ มีอยู่ 22 แต้ม เตะไป 9 นัด ยิง 24 เสีย 10 ประตู ส่วน DE Grab Chef เนี่ยอยู่อันดับ 15 นะครับ มีอยู่ 8 แต้ม เตะไป 9 นัด ยิง 11 เสีย 16 ก็ต้องบอกว่าทีมอย่างเฮราเคิลอัลเมโลเนี่ยเป็นทีมที่ยิงเยอะมากที่สุดในลีกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจากราคาและสถิติเนี่ยก็บ่งบอกชัดเจนครับว่าวันนี้ทีมเจ้าบ้านเนี่ยจะมาเปิดเกมลุกเข้าใส่ทีมเยือนนะ แล้วก็รับประกันการมีประตูอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่สนใจเข้ากลุ่มย้ำอีกครั้งนะครับ แอดมาได้เลยนะที่ @45OVER ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้ผมฝากกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ